ตอนไก่งามเพราะขน คนงามเพราะมายแฮร์ การแต่งหน้าทำให้คนงามได้ฉันใดการมีเส้นผมและขนคิ้วเงางามย่อมงามกว่าฉันนั้น ดูได้จากลูกหลานชาวสยามของเรา คนไทยนิยมการดูแลด้านเส้นผมมาตั้งแต่โบราณ ผมคิ้วขนตาเคราดกดำบ่งบอกความมีสุขภาพดีและสง่าราศี สร้างความมีเสน่ห์เป็นที่สะดุดตา ต่อมาเกิดภูมิปัญญาการนำน้ำสาวข้าวมาสระผม และนำดอกอัญชันมาขยี้ขนตาขนคิ้วเพื่อให้ดกดำ แต่สีหลังการขยี้กลับดูคล้ายโดนตีเข้าที่เบ้าตาในศึก WABC ของสภามวยโลก ชาวสยามสมัยใหม่เริ่มท้อแท้เพราะไม่ได้หุงข้าวเองจึงไม่มีน้ำสาวข้าว ประกอบกับเครืออัญชันกำลังโดนรถเทศบาลเก็บไป หญิงสมัยใหม่เปรียบการมีคิ้วดกดำคือการสร้างอาณาเขตสำหรับตวัดดินสอวาดสะพานมิตรภาพไทยลาวเหนือดวงตา ส่วนชายชาตรีนิยมไว้หนวดเคราตามแฟชั่นเซอร์ๆเข้มๆเอสเปรสโซ่คล้ายปัญจวัคคีย์ ผู้คนนิยมสรรหาเทคนิคมาเติมเต็ม ซึ่งบ้างตรอมใจตายเพราะไม่ว่าจะใช้อะไร ผมคิ้วขนตาก็ไม่ขึ้น ให้ตายสิโรบิน พระเจ้าทรงประทานมายแฮร์มาช่วยแล้ว มายแฮร์ทาวันละ 2-3 ครั้งบริเวณที่ต้องการเป็นประจำ แนะนำให้ทาก่อนอาหารมือจะได้ไม่เปื้อน ทาเช้าทาเย็นจะทาตอนไหน up to you มายแฮร์ปลอดภัย 100% สั่งเลยเราไม่ส่ง สวัสดี